สวัสดีอีกครั้งกลับมาที่ Cookery คราวนี้เป็น week 25 กับ 26 ก็ <laughs> มันอยู่ในช่วงเทอม3เนาะเทอม3 week 5 กับ week 6 ก็ถือว่าเป็นตรงกลางของเทอมอีกแล้ว เพราะว่า อยู่ตรงกลางเป๊ะเลย เราอัพทุกๆ2 week ในตอนนี้ พออัพทุก2 week เราก็จะแบบงงๆนิดนึง เพราะว่าเราจำได้แต่ week ล่าสุดไอ้ week ก่อนหน้า week ล่าสุดมันก็เริ่มผ่านมานานแล้วเรากำลังซีเรียสกับ week ถัดไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะพยายามเล่า คร่าวๆมันจะได้แบบ ครบๆเนาะอ่ะคราวที่แล้วเราค้างไว้ที่ตรงไหน เราค้างไว้ที่ตรงเราเรียนเมนู week 3อยู่วันพุธใช่ไหมเราเรียนเมนู week 3ไปครึ่ง เรียนจบแล้วแหละเมนู week 3อ่ะพอเรียนเมนู week 3จบ เราจะต้องสอบเมนู week 3วันจันทร์ของ week 25ก็คือเปิดมาวันจันทร์ก็คือสอบเลย เราก็แบบวันที่เราอัดตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นเนาะเตรียมสอบ พอมาถึง วันจันทร์ปุ๊บเราก็ไปสอบก็ทำตามที่ workflow ที่เราวางแผนไว้ พวกอะไรที่มันต้องใช้เวลานานเช่น squid เราจะต้อง เอ้ยไม่ใช่ squid อะไรนะ octopus octopus อะเราจะต้อง cook ไปเลย4ชั่วโมง เราก็ทำก่อนเลยทำทำทำเอาใส่ถุงเตรียมแล้วก็ cook แล้วก็ใส่ไว้ในwater bath ไว้เลย แล้วก็อย่างอื่นส่วนมากอะเมนู3มันจะเป็น cocktail function ใช่ไหมมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเกี๊ยวพวกอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่ที่มันเป็นคำคำ แล้วก็ ก็จะมีไอตัวที่มันทอดอะ panada แล้วก็ตัวที่มันเป็นเกี๊ยวที่ต้องห่อ แต่ว่าบางตัวอย่างเช่น panada เราก็ทำไว้ก่อนล่วงหน้านานไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งมันจะแบบแห้งหรือแป้งมันจะแฉะไป มันก็ต้องเอามาทำอันสุดท้าย ท้ายๆหน่อย แล้วก็พวกแบบบางตัวเราก็จะแบบเอ๊ะตัวไหนทำก่อนได้ก่อนหลัง อย่างตัวเกี๊ยวเราก็ไม่ได้สามารถที่จะ ทำปุ๊บแล้วห่อได้เลย มันจะต้องแบบเอาไป bread เอาแบบเอาไป sear ก่อนแล้วก็อบอย่างน้อยเกือบชั่วโมง แล้วก็เอาออกมาแล้วจะต้องมาแบบมานั่งเตรียมไส้อะไส้เกี๊ยวอาจจะทำได้แต่ไส้ panada ก็จะต้องแบบ สับเสร็จเอาไปเซตตัวใส่ช่องเย็นอะไรประมาณนี้คือมันก็เป็นลำดับขั้นตอนแต่ว่าของเมนู3มันไม่ได้มีตัวที่เราซีเรียสว่าอาจจะทำยากหรือมันไม่เหมือน poached egg ของเมนู2อะที่แบบ เฮ้ยเราไม่รู้ว่าเราจับประมาณนี้ข้างในมันได้ไม่ได้มันจะมีความลุ้นๆกว่าแต่เมนู3ก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่เราอะได้ข่าวมาว่า เราถามกลุ่มที่สอบก่อนหน้าเนาะเขาก็บอกว่ามีคนตกอยู่บ้างก็ตกบางเมนูแต่ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเกี๊ยวเพราะว่ามันติดกระทะ ครั้งเนี้ยเขาให้ dietary ก็คือno extra oil ในเกี๊ยวก็คือเราจะไม่ต้องปกติแล้วเราจะใส่ oil ก่อนแล้วก็ทอดให้ข้างล่างมันกรอบๆก่อนแล้วค่อยนึ่งใช่ไหมทีนี้เขาบอกว่าไม่ให้ใส่ oil เลยแล้วก็ใส่แต่น้ำทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาเกี๊ยวติดกระทะเราก็แบบ ไม่รู้เราประยุกต์นิดนึงความจริงมันต้องใส่น้ำ80 ml แล้วก็น้ำมัน 1.15 อะไรตอนนั้นอะแต่ว่าทีนี้ครูเขาบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำมันก็คือใส่แค่น้ำเราก็กลัวมันไม่สุกเราก็ใส่ น้ำไป90กว่าๆชั่งได้90แล้วก็ใส่90พอแบบใส่ไปเอาออกมาติดกระทะจริงด้วยทุกคนคือ แงะปุ๊บติดอ้าวทำไงล่ะต้องรอมันเย็นเหรอหรือว่ามันร้อนๆเราแงะได้เลยแล้วก็แบบตอนนั้นก็คือเป็นเมนูก่อนสุดท้ายแล้วเกี๊ยวก็ต้องแงะปลาหมึกก็ต้องเอาขึ้นมาห่อมาโรแบบเซตตัวอีกอะไรอย่างเงี้ยก็งงๆนิดนึงแต่ว่าก็พยายามแคะแคะแคะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะไม่ใช่เฉพาะเรานะคือเพื่อนคนอื่นๆก็คือเป็นเหมือนกันหมดติดกระทะกันหมดนั่งแงะแงะแงะครูยังเดินมาช่วยแบบช่วยลองแงะเลยแต่ว่าครูแงะก้นเป็นรูเบ้อเร่อเลยพอครูแงะแงะเสร็จก็ไม่รอดแต่อันที่เราแงะก็คือรอดอยู่เราพยายาม คือเขาต้องส่ง10ตัวเราก็พยายามนับ1 2 3จนในที่สุดครบก็ได้ส่งส่วน empanada ของเราเกือบมีปัญหานิดนึงก็คือเราพยายามใส่แยกๆแล้วใช่ไหมใส่ไปก่อนและใส่ไปแค่3อันลงทอดแล้วก็ใส่แยกใส่แยกใส่แยกทีเนี้ยพอเรายกขึ้นมาครั้งหนึ่งอ่ะมันติดกันน่ะทุกคนมันมีความแบบ ติดกันติดกันอยู่2กรุ๊ปแล้วก็เฮ้ยถ้ามันติดกันแล้วถ้าเราจับแยกอ่ะมันจะเป็นรูเราก็จะไม่มีส่งแล้วตอนนั้นตื่นเต้นมากแต่ว่าโชคดีที่แบบ พยายามแงะก่อนหน้าแล้วมันก็ไม่ออกนะมันก็มีตัวหนึ่งที่ดึงออกจากกันปุ๊บแล้วเป็นรูไปเลยก็มีแต่ว่าในสุดท้ายแล้วอ่ะมันล่อนออกจากกันเองเราก็แบบ ดีใจมากเพราะอย่างน้อยเราก็มีพอส่ง ก็ไม่มีอะไรมากเมนู3ก็เราก็ส่งไป ตัว by ตัวมันมีประมาณ5อย่างมั้งจำไม่ค่อยได้แหละแต่เราก็ส่งไปเรื่อยๆ1 2 3 4 5แล้วก็ผ่านมาแล้วทุกคน เฮ้แต่ก็มีคนที่แบบไม่ผ่านอยู่บ้างนิดหน่อยบางเมนู นิดๆหน่อยๆอ๋อเออใช่ส่วนมากเขาไม่ผ่านเมนูนี้แคนการูที่มันเสียบไม้แล้วทำเขาจะคือ เพื่อนส่วนมากที่ไม่ผ่านจะติดตรงที่ว่ามัน overcook เพราะว่าเขาทำจนมันสุกแล้วค่อยไปส่งแต่ว่า ไอตอนตั้งแต่ครูสอนนะครูก็บอกว่าอันเนี้ยจะให้เสิร์ฟ medium rare คือข้างในมันจะต้อง bloody อะไรเงี้ยเขาก็พูดตั้งแต่ตอนสอนแล้วก็ตอนที่เรียนทฤษฎีก่อนที่จะไปสอบอ่ะครูเขาก็พูดย้ำอีกทีว่าอันเนี้ยจะต้อง medium rare ไม่งั้นมันไม่โอเคอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนถึงทิ้งให้มันแบบแข็งแล้วถึงไปส่งของเราอ่ะจับแล้วมันแบบนิ่มๆกำลังแบบพอดีเหมือนตอนที่เรียนแล้วก็โอเค medium rare อะส่ง คือ ตอนที่เราส่งใช่ไหมเชฟเรียกเราด้วย คือปกติเชฟถ้าเขาไม่คุยอะไรเขาบอกให้มาเอาจานคืนนะก็คือไม่มีปัญหาก็คือผ่าน แต่ถ้าเขาเกิดเรียกไปแล้วเขาเกิดคุยด้วยหรืออะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่แบบอ๋อมีปัญหานั้นมีปัญหานี้ ซึ่งเราเห็นเพื่อนที่ถูกเชฟคุยด้วยก็คือไม่ผ่านตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยเราก็ตกใจพอเชฟเรียกเสร็จปุ๊บเชฟก็ถามว่าจานนี้ของ you ใช่ไหมอันเนี้ย เราก็ตกใจนิดนึงแล้วเชฟก็พูดว่า is cooked very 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 perfect เราก็แบบ ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วก็รับจานกลับไป แบบตื่นเต้นมากเวลาเชฟเรียกแต่ละที อ่ะทีนี้อ่ะจบการสอบไปก่อน เริ่มพูดยาวคลิปนี้รู้สึกจะพูดยาว หลังจากสอบเสร็จ เราก็มาเรียน อันนี้ เจาะจงแค่ครัวก่อนนะ จันทร์พุธพุธที่อีกพุธหนึ่งอีกครัวก็มาเรียนใช่ไหมเราก็เรียนเมนู4เมนู4จะเป็นเรื่องของModern Australian Casual Dining ก็คือแบบเขาบอกมันเป็นเมนูค่อนข้างใหญ่หน่อย แต่ว่าวันพุธที่เรียนอ่ะเราไม่ได้เรียนทำเท่าไหร่ ก็มีทำอยู่ตัวสองตัวประมาณเนี้ยตัวสั้นๆ แต่ว่าส่วนมากวันพุธจะเป็นการแล่ปลา fillet ก็คือเขาก็ให้ปลาหน้าตาคล้ายๆปลาตาเดียวมาแต่ละคน แล้วเขาก็บอกว่าให้แล่ยังไงให้แบบ เริ่ม ขอดเกล็ดเริ่มแบบดึงหนังออกแล้วมันจะมีเมนูหนังปลาด้วยเนาะแล้วก็ฝึกดึงหนังออกเสร็จแล้วข้างในก็แล่เป็นตัว fillet fillet เก็บไว้สี่ส่วน หลังจากนั้นเขาก็ให้อีกปลาหนึ่งเป็นปลา เราก็ไม่แน่ใจว่าปลามันชื่ออะไรอะไร blue blue อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่ก็เป็นปลาอันนึง อันนี้ก็มาขอดเกล็ดเหมือนเดิม แล้วก็ล้างไส้ล้างพุงทำ ตัดครีบอะไรอย่างเงี้ยเตรียมปลาแล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมเกลือแล้วก็เอาปลาอบเกลือ เหมือนเอาเกลือพอกๆแล้วก็เอาไปอบเป็นเมนูปลาอบเกลือ <laughs> ก็แปลกดีแต่ว่าพอแบบอบมาก็คือ มันก็จะต้องตื่นเต้นนิดนึงว่าแบบ ตอนแซะออกมาปลามันจะเป็นยังไงของพวกเรากลุ่มเราไม่มีปัญหาแต่ของกลุ่มเพื่อนอะปลาไม่สุกกันข้างในไม่สุกก็คือทำไม่สุกมันคือมันไม่โอเคใช่ไหมมันไม่รอด เราก็แบบแต่ของเราตอนนั้นก็คือเรามันสุกดี แต่ครูเขาก็ไม่ได้อธิบายแบบละเอียดเวอร์วังว่าแบบเอาขึ้นมาเสร็จมันจะต้อง rest ยังไงหรือทำยังไงคือเขาไม่ได้อธิบายก่อนทำแต่พอระหว่างทำเราเอาขึ้นมาแล้วเราเริ่มแคะไปแล้วเขาบอกว่าให้ทุกคนเอาเทอร์โมมิเตอร์ ทิ่มปลานะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ่ะเราตอนนั้นเราเปิดออกมาแล้วอ่ะเราก็ทิ่มลงไปแล้วเขาบอกมันควรจะอยู่58เราก็ได้ประมาณ55 52 58 ตรงหาง แต่ตรงตัวมันก็ไม่ถึงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ คือเราไม่รู้เลยว่าอันนั้นเขาหมายถึงว่าให้ทำตั้งแต่ก่อนเปิด ถ้ามันยังไม่ได้ก็เอาเข้าใหม่ แต่ว่าเขาเพิ่งมาอธิบายทีหลัง เราก็จะงงๆนิดนึง แต่ก็นั่นแหละ เราก็แบบโชคดีที่ปลาเรามันโอเค ออกมาได้ แต่ว่าเวลาแกะเป็นชิ้นๆก็จะตื่นเต้นนิดนึง แล้วก็ทำซอส การทำซอสเยอะมากวัน ตั้งแต่วันแรก day 1ของวันพุธกับ week 6ทั้ง2วันเลยมีซอสเยอะมาก เพราะมันจะต้องมีซอสของสเต็ก ซอสของปลา ซอสของเมนูนั้น เมนูโน้น เมนูนี้ รู้สึกว่า โอ้เยอะมากเลย ซอสเยอะแยะไปหมด ทีนี้เมนูที่น่าเป็นห่วงอีกอันหนึ่งก็คือเมนูสเต็ก เราจะต้องทานสเต็ก medium สเต็ก medium ก็คือมันจะต้อง medium แล้วมันจะ medium แล้วเราจะรู้ได้ไง เขาบอกว่าให้ลองจับ medium อ่ะ มันจะนิ่มประมาณนี้ ก็คือให้ลองจับดูแบบ เสียเอาเข้าตู้อบแล้วก็จับจับแล้วมันจะไม่สามารถบอกได้ว่าเวลาเท่าไหร่ เพราะอุณหภูมิมันอาจจะไม่เท่ากัน แต่ว่าก็โชคดีตอนที่เราทำตอนเรียนมันก็ออกมา medium อยู่ แต่ทีนี้เรามีปัญหาอันหนึ่งหมูเราได้ชิ้นบาง เราก็เสียแล้วไปอบไอเมนูหมูอ่ะ แล้วมัน เขาบอกว่ามันสุกไปนิดหนึ่ง เราก็อันนี้พอเราโดนติงมาแล้วก็จะเริ่มคิดมากแล้วว่าอ่ะแล้วตอนสอบจะทำยังไงดี เพราะว่า พอมันแบบ เราคิดว่าเราหยิบหมูชิ้นบางไป พอหยิบชิ้นบางไปทีนี้มันก็เลยไม่ได้ความแดงๆนิดนึงแบบชมพูอ่ะข้างใน เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพยายามหยิบหมูชิ้นหนาๆหน่อย แล้วก็มาลุ้นกันอีฟญาติ <laughs> อ่ะ เราขอ จะไล่หรือไม่ไล่ชื่อเมนูเดีย เมนูของ week เอาแบบเร็วๆนะ เมนูของ week เนี่ยเขาเรียกเมนู four มันจะมีประมาณ 8 ตัวของเมนู four ก็คือเมนู 1 2 3 4 5 มันจะเป็นกรุ๊ปเมนูอะเนาะที่เราแบบเรียนสอบเรียนสอบคราวนี้เราโฟกัสที่เรียนเมนู 4 มีทั้งหมด 8 เมนูก็มีcrispy fry chicharron vinegar sauce ก็คือ หนังปลาทอด แล้วก็ sauté squid beef shawarmaski น่าจะเป็นชื่อพวกซอส อันนี้ก็เตรียมซุปนานอยู่ แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะปลาหมึก sauté ปลาหมึกทำก็ต้องเตรียมปลาหมึกด้วยนะ ต้องเอาปลาหมึกมาเตรียมมาทำแล้วก็ทำซอส อันนี้ crispy skin baramani แล้วก็ซอส วาซาบิอะไรก็ไม่รู้ชื่อยาวๆ Smith Apple วาลุตวาลุต <laughs> ก็อันนี้ก็คือปลาหนังกรอบ แล้วก็ ซอสเยอะแยะไปหมด หลังจากนั้น Butterfly Chicken อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ Butterfly Chicken ก็เอา chicken ไปหมักแล้วก็เอาไป Butterfly ก็คือทอดเสร็จปุ๊บก็เอา butter ใส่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 ช่วงทอดคล้ายๆทำไข่ดาวแล้วเอาน้ำมันราดๆให้ข้างบนมันแบบ โดนน้ำมันอะอารมณ์ประมาณนั้น ก็อร่อยทำไม่ยากแต่อร่อยมาก นี่ปลา salt baked whole snapper lemon butter sauce <laughs> ก็คืออันนี้เป็นปลาซอสแบบปลาอบเกลือ แกะออกมาเค็มอยู่นะ ต้องแบบเกือบจะต้องกินกับข้าวต้มแหละ นี่ roast pork peppercorn <laughs> cream sauce ทีนี้อ่ะ แล้วก็อันนี้สเต็กสเต็กก็จะมี two choice of sauce เป็นแบบstrirloin steak choice of sauce béarnaise or red wine just ก็ซอสก็ต้องเตรียมนาน เพราะว่าพอทำเสร็จเตรียมส่วนผสมเสร็จ ผสมผสมเสร็จก็ต้องทิ้งให้มัน reduce อะเนาะให้มันแบบ reduce จนได้ที่เสร็จแล้วเอามากรองอะไรอย่างเงี้ย ก็สองซอส ส่วนซอส béarnaise ก็คือทำคล้ายๆแบบ hollandaise เลยก็คือตีตีคราวนี้ตื่นเต้นมากกลัวมันจะแยกตัวเลยทุกคน เราก็แบบ โฟกัสมากเลยว่าซอสจะต้องอุ่นก่อนคือตัวซอสจะต้องอุ่นตอนที่ใส่ butter แล้วอุ่นกับเย็นมันจะได้balance มันจะได้mix คราวนี้เราก็แบบโฟกัสมากแล้วก็อุ่นมาก แล้วมันออกมาดีมากคราวนี้ ตื่นเต้นทุกคนซอสหวังว่าตอนสอบก็จะดีแบบนี้ หมดยัง แล้วก็ mac and cheese ความจริงไม่ได้ 8 เมนูมี 9 เมนู มันมี mac and cheese ด้วยแต่ว่า mac and cheese อะส่งพร้อมกับ สเต็กก็คือ mac and cheese จะต้องทำเตรียมไว้ก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่เราลงเนื้อสเต็กเราก็ต้องเอา mac and cheese ไปใส่ตู้อบให้มันเริ่มออกสี brown ๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะส่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องส่งพร้อมกัน <sighs> เรียนเสร็จ2 week ที่ผ่านมาเรียนมา3วันใช่ไหมเมนู4เราจะต้องสอบ week หน้าอีกแล้วทุกคน เราไม่รู้ว่าเราทำคลิปได้ถูกวันหรือเปล่า เพราะว่าเราทำทุกๆ2คลิปใช่ไหมแบบพอทำ week 1 week 2อัดคลิปไอช่วงอัดคลิปอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ week ถัดไปกำลังจะสอบอ่ะแล้วก็จะเครียดทุกที พอเรียน week 3 week 4 week 5ก็สอบของเมนู3ใช่ไหม week 5วันจันทร์แล้วก็เครียดตอนอัดคลิปคราวนี้เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนแบบเดจาวูอะไรอย่างนี้ ก็คือ week 5 week 6ตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมสอบ ของ week หน้า แต่โชคดีนิดนึงที่วันจันทร์ที่จะถึงนี้มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของ Western Australia ก็คือเขาจะหยุดวันจันทร์แล้วก็สอบแค่วันพุธ แล้วก็ไปสอบอีกทีวันจันทร์หน้าก็คือ สอบ คราวนี้สอบ 2 วันเลยนะของเมนู 4 เป็น preparation day วันหนึ่งแล้วก็เป็นแบบ serving ทั้งหมดแบบ 8-9 เมนูเนี่ยอีกวันหนึ่ง ก็วันที่หนักแหละจะเป็นวันจันทร์ของ week ถัดไป ส่วนวันพุธที่จะถึงเนี่ยจะเป็นแค่ preparation ก็ไม่ค่อยหนักมากก็ยังแบบ ยังพอมีเวลาโอเคนิดนึง <laughs> แต่ก็จะต้องเครียด2 week เลยอะไรอย่างนี้ ก็สาธุขอให้หนูรอดปลอดภัยเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้ว่าจะยังรอดอยู่อีกหรือเปล่า แต่ถ้ารอดก็ดีเราจะได้ไม่ต้องไปสอบซ่อม แต่ว่าสอบซ่อมก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ก็เหมือนไปทวนแล้วก็ได้เมนูมากินเพิ่ม อ่ะ ทุกคน เราจบเรื่องครัวดีกว่า เข้าทฤษฎี ทฤษฎีทั้งสอง week เลยทั้ง week 5 week 6อ่ะ เราเรียนเรื่อง meat ก็คือ ทฤษฎีมันก็จะไล่มาตั้งแต่พวกซุป พวกซอส พวกไก่ปลาสัตว์ปีกไอ้คราวนี้ก็เป็น meat แล้วก็ meat อะเนื้อหาเยอะมาก มี 70 กว่าสไลด์ ครูเขาก็สอนแบ่งครึ่งๆเนาะ แบบเป็นครึ่งๆ ครึ่งแรกเลยอะเป็นประมาณว่า beef อะมาเต็มๆ มาแบบละเอียดมากๆ แล้วก็เรื่องการแทรกชั้นไขมัน เรื่องชื่อ เรื่องมันจะมีการแบ่ง part เลยนะว่า วัวทั้งตัวตัดออกมา มันจะเรียกชื่อนี้ และจากตรงชิ้นเนี้ยตัดตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนนี้ ชื่อนั้น ชื่อนี้ คือมันก็จะมีการกระจาย part อะไรเยอะมาก และเราผู้ไม่เก่งภาษาและไม่เก่งคำศัพท์ เราเห็นชื่อต่างๆ แล้วเราก็ ฉันจะต้องจำใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกแบบเชฟควรจะต้องรู้ เพราะว่าในการไปออเดอร์ของอะไรเราจะได้ทำได้ถูก เราก็แบบ <sighs> ก็เดี๋ยวจะพยายามอ่านทวนนะ แต่ว่าพอเราเริ่มมีเวลา คือเราค่อนข้างยุ่ง มันจะมีอะไรแทรกมาเรื่อยๆ ความจริงมันมีอีกเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบ เกี่ยวกับเลข provider number งานนวดอะไรเงี้ย แทรกเข้ามาช่วงเนี้ย มันก็เลยจะต้องทำหลายๆอย่าง พอเราตั้งใจว่าเดี๋ยวว่างเราจะมาอ่าน ทบทวน มันก็ยังไม่ถึงขั้นไอ้ต้องมาอ่านอะ ไอ้สิ่งจำเป็นกว่ามันเข้ามาเยอะแยะไปหมด เราก็แบบ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ทีหลังไอ้เรื่องนั้น เดี๋ยวเราค่อยมานั่งเล่าแชร์ว่าเราทำยังไง เดี๋ยวรอให้เราได้เลขมาจริงๆก่อนนะ ก็อ่ะ เราก็เรียน2 วีคเลยเกี่ยวกับมีด หลักๆก็วัวไปครึ่งแบบครึ่งแรก แล้วก็ต่อด้วยแบบเวลตัวหมู พวกเกมมิ่ง พวกแกะ พวกอะไรต่างๆ นานา เยอะมาก 70 สไลด์ ก็เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะเป็นการเรียนวันสุดท้ายและของทฤษฎีของเกี่ยวกับHot Kitchen หมายถึงทฤษฎี Hot Kitchen เนี่ยจะเรียนซีฟู้ดคราวหน้า แล้วอีก week นึงหลังจากคราวหน้าจะเป็น week สอบ week 7 เรียน week 8 สอบ แล้ว week 9 week 10 อ่ะ เราจะไปขึ้นเรื่องใหม่เรื่อง purchase good ก็คือแบบการสั่งซื้อออเดอร์ของอะไรประมาณนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ week 9 week 10 ก็เรียนและสอบของอีก2 week นั้น ทีนี้เรามาเข้าฝึกงานกันดีกว่า ความจริงอ่ะเรายังไม่ค่อยรู้อะไรมากนะ เราอาจจะเล่าได้ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดตอนฝึกงานที่ใหม่แบบในคลิปหน้าดีไหม คลิปนี้ก็ยาวๆแล้ว ก็เดี๋ยวเราเล่าคร่าวๆก่อนก็คือเมื่อตอนจบ week ตรงกลาง week 5 week 25ของที่ในคลิปเราเนี่ย คือเราก็บอกลาเขา เราก็เตรียมจดหมายเล็กน้อยๆใส่ไปใน อะไรนะ ของที่เราเคยเตรียมมาจากไทยอ่ะ คือเราก็จะเตรียมพวกของแบบกระเป๋าลายช้างอะไรบ้างนิดหน่อยของให้เป็นเหมือนของชำร่วย แต่ว่าไม่ได้ให้ใครมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็เลยยังอยู่กับเรา <laughs> แล้วก็มีอยู่แหละ เราก็เตรียมอ่ะเขียนจดหมายนิดนึง เพราะว่าก็บอกลาเขาบอกขอบคุณที่เขารับเรามาฝึกงาน แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะจ้างเมื่อไหร่ก็แบบจ้างได้นะ เราก็แบบบอกย้ำไปอีกที แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะจ้างเราไหม เพราะว่าเขาชอบที่เรามาฟรีมากกว่า <laughs> ก็นั่นแหละก็เขียนบอกลาไป แล้วก็แบบบอก bye bye บอกลาบอกว่าkeep in touch อะไรอย่างงี้ พอฝึกจบแล้วก็ yes ในที่สุดเราก็จบฝึกงานที่นั่น เพราะเราเริ่มมีความเบื่อและเราแบบเห็นตั้งแต่ breakfast แล้วก็ lunch มันก็จะเป็นแบบ loop การทำประมาณนี้ เราเรียนรู้แล้ว แล้วก็แบบ มันก็อิ่มตัวประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบอยากไปเห็นประสบการณ์ใหม่ๆ ทีนี้ week 6นี่เราพูด2 week ได้ week ทั้งบอกลา week ทั้งเริ่มต้นเลยเนาะ week 6ความจริงก็คือเมื่อวานน่ะเราไปฝึกงานที่ใหม่เป็นร้านเอเชีย ความจริงบอกร้านเอเชียก็บอกร้านไทยไปเลยดีกว่า มันเป็นร้านเอความจริงเราคิดว่าร้านที่เราเลือก2อันระหว่าง2อันอ่ะมันคือคนละร้านกัน อันนึงเป็นร้านจีนและอันนี้เป็นร้านไทยแบบไม่เกี่ยวกัน แต่พอเขาส่งอีเมล contact ของแบบ Head Chef อ่ะดันเป็นอีเมลที่ at แล้วชื่อร้านของร้านจีนที่เราแบบเกือบจะได้ไปอ่ะ แล้วก็เลยถามคนที่แบบเรา contact ว่า เอ๊ะ ฉันสับสนสรุปฉันไปร้านไทยใช่ไหม ไม่ใช่ร้านนั้นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าใช่ มันเป็นเครือเดียวกัน มันก็เลยถึง that's why แบบอีเมลมันถึงเป็น at ชื่อร้านนั้น แล้วก็ อ๋อ โอเค เป็นร้านเครือเดียวกันนี่เอง พอเราอ่ะ เมื่อวานเราเข้าไปถึงเวลาเราก็เข้าไปก่อนถึงวันเราก็พิมพ์เทคไปนิดนึงว่าเราจะเข้าไปนะ เจอกันนะอะไรเงี้ยเพื่อ remind เขาว่าถึงเวลาเราก็เข้าไปตามที่เขาบอก 11 โมง นี่เราเข้าไปเสร็จแล้วก็แบบเขาก็มาเซ็นเอกสารอะไรให้ก่อนเลยนะ แต่ก็ยังเซ็นไม่ครบเพราะว่ายังแบบมันจะต้องมีเรียก ABN เรียกอะไรเขาบอกเดี๋ยวเขาไปหามาให้ ทีนี้ก็ ของวันเมื่อวานน่ะมันดันมีประเด็นเหมือนมันจะมีงานเลี้ยงวันเกิดของเจ้าของร้านที่เราทำงานด้วยอีกที่นึงแล้วดันจัดวันที่เป็นวันฝึกงานพอดีแล้วมันดันเป็นวันฝึกงานวันแรกความจริงเราก็ไม่อยากจะขอแบบไม่อยากจะแบบมีอะไรปัญหาอะไรกับงานฝึกการฝึกงานวันแรกของที่ใหม่แต่ว่า เราก็กังวลเรื่องแบบต้องเดินทางไปร่วมงานจะไม่ไปมันก็ เขาก็ไม่ได้แบบจัดตลอดอะเขาก็ปีนึงมันก็มีแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากไปร่วมงานเขาแต่ว่า สภาพเราก็แบบไม่เหนื่อยมันอารมณ์เหมือนแบบ ยุ่งยุ่งทุกวันมีนู่นมีนั่นมีนี่แล้วเราจะต้องไปเตรียมปาร์ตี้อีกมันไม่ใช่อารมณ์แบบคุณแม่บ้านที่ตื่นเต้นกับงานนี้เตรียมตัวหาชุดอะไรอย่างนั้นเนาะแล้วก็แบบ แต่มันก็ควรจะต้องไปอะเราก็เลยลองขอเขาว่าฉันขอเลิกเร็วได้ไหมฉันอาจจะต้องไป ถ้าพี่ใจดีอะไรเงี้ยก็พูดแบบประมาณนี้เขาก็แบบ ได้ได้เดี๋ยว sign off ให้เลยแบบกลับได้อะไรเงี้ย4-5 โมงก็กลับได้เลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบสักพักเขาก็เริ่มทักเรียกผมพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่ <laughs> ไอ้เราก็แบบอ้าวน้องแน่เลยวะทักอย่างเงี้ยแล้วก็แบบหรือน้องเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอเราบอกอายุไปเขาก็แบบผม28เองพี่อะไรเงี้ย <laughs> ก็แบบ จ้า ทีนี้ทุกคนในครัวทั้งหมดเกือบทุกคนก็เลยเรียกฉันพี่หมดเลย ความจริงเราก็ไม่ได้เยอะกว่าเขาไม่กี่ปีเองอะแต่ว่าก็มีคนที่อายุเท่าๆเราอะไรอย่างงี้เราก็แบบเรียนรู้ใหม่ว่าโอเค ร้านไทยมีแต่เด็กๆนะคะไม่เหมือนพวกแบบร้านอื่นๆร้านออสซี่ที่แบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยหรือมันแล้วแต่ร้านก็ไม่รู้ว่าปกติเราก็จะเจอผู้ใหญ่แต่อันนี้เขาเป็น head chef ไงแล้วเขาก็ยังแบบ ยังอายุน้อยกว่าเราก็อ๋อโอเคแต่ก็ไม่ได้อะไรเราก็แบบไปเรียนรู้เนาะแต่ว่า พอเข้าไปทำจริงๆอ่ะเรายังไม่ได้ทำอะไรเยอะมากเราก็แค่แบบไปช่วยเขาหั่นอันนั้นปอกอันนี้แล้วมันก็มาเป็นแบบกระบะใหญ่ๆเนาะกว่าเราจะปอกปอกปอกเสร็จก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปหั่นไปช่วยเขาเตรียมสควิตเตรียมอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เราไปเรียนการทำ section หนึ่งเขาให้เราอยู่กับคนคนหนึ่งที่ทำอยู่ section การทอดกับไอ้ของที่มันเอาไป ปิ้งย่างอะไรอย่างงี้นิดหน่อยเสิร์ฟมันจะเป็นบางเมนูอ่ะที่คนนี้รับผิดชอบเขาก็ให้เราคอยดูเขาทำให้คนนั้นคอยสอน แล้วก็วันศุกร์เมนูมันก็ค่อนข้างยุ่งอ่ะเนาะตอนแรกมันเข้ามานิดนึงเขาก็สอนสักพักมันก็มาแบบเยอะๆๆๆบางทีเราก็ไม่กล้าไปยืนแทรกตอนที่เขาวิ่งหยิบนู่นหยิบนั่นหยิบนี่แต่เราก็แบบ หันไปดูทำในส่วนของเราที่เราทำแล้วก็หันไปดูอยู่บ้าง เรายังไม่เล่าละเอียดละกันว่าอะไรทำยังไงเท่าไหร่ในครัวเพราะว่าเดี๋ยวรอเราทำงานให้มันมากๆกว่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองสรุปให้ดูว่าลักษณะการทำงานของ section นี้มันจะเป็นประมาณแบบวิ่งทำอะไรยังไงบ้างแต่ว่า ก็คร่าวๆก็คือเรามาเริ่มงานที่ใหม่ แล้วก็ เริ่มแบบรู้จักคนใหม่ๆ ซึ่งเขาก็พูดภาษาไทยฟังเพลงไทยกันทั้งร้านทั้งในครัว เราก็แบบอยากจะฝึกภาษาอังกฤษแต่ก็ไม่เป็นไร เราก็รู้จักคนไทยบ้างก็ได้บางทีแบบอะไรหลายๆอย่างมันคงมาทำให้เราจะต้อง มาเขาเรียกอะไรนะ และ มาลองฝึกร้านไทย ถ้าเราเทียบเมนูจริงๆ อะไรหลายๆอย่างจริงๆอ่ะ เราก็ต้องยอมรับว่าอาหารไทยมันหลากหลาย มันไม่ใช่แบบเหมือนแค่แบบพวกไก่ทอดหรือปลาหมึกหรืออาหารแบบพิซซ่าที่แค่เตรียมหน้าเอาเข้าอบ หรือพวกอาหารเม็กซิกันอะไรที่มันแบบเตรียมอยู่ไม่กี่อย่าง แต่อาหารไทยมันจะมีความหลากหลายทั้งผัดทั้งทอดทั้ง อันนี้ทั้งแบบ เอาไปนึ่งไปโอ้มันก็ได้ลองทำร้านอาหารไทยก็ถือว่าโอเคแหละ เราจะได้มีประสบการณ์และความรู้แหละเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดอีกที หลังจากฝึกงานหลายๆรอบ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่าเพิ่ม ตอนนี้เราก็ เริ่มเจ็บคอแล้ว ป่าเราต้องเตรียมไปทำงานต่อทุกทีเลย ขนาดว่าเราเอามาอัดก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งที่จากที่เราเคยจะต้องอัด แต่ว่าเราก็จะต้อง รีบไปทำงานอยู่ดี มีงานทุกวัน ไม่มีงานไม่มีเงิน เราจะต้องมีงานก่อนเราถึงจะมีเงินนะคะทุกคน <laughs> สู้ๆสู้ๆถ้าใครคิดจะเรียนหรือใครยังพยายามทำงานหาเงินเรียนอะไรก็แล้วแต่สู้ๆทุกคน เจอกันวีคอีก2วีคเจอกัน อีก2วีคและอีก2คลิปเราจะได้จบเทอมนี้กันแล้วแหละ บ๊ายบาย